โอเคครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม <coughs> วันนี้เราจะมา อะไรครับ ตั้งเป็น แต่แป๊บนึง อ่ะ โอเคครับผมกล่าวสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่อยู่ผมอ่ามิสเตอร์ทีนะฮะ วันนี้เราจะมาแจกสคริปต์หน่วยงานกัน อ่าพร้อมวงล้อนะครับเพราะว่าอาชีพที่ให้ไปต้องใช้วงล้อนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นแนว ซีเรียส roleplay นะครับ เป็นยังไงวงล้อนี่นะผม ฮะ ก็ไปปรับแต่งวงล้อเอาเองเลย เพราะว่าอาชีพนี้มันมีให้อยู่แล้วนะฮะ <coughs> อันดับแรกเราต้อง ลงสคริปต์นะครับผมเดี๋ยวผมให้สคริปต์ไปก็ run ทุกตัวได้เลยนะครับทุกตัวต้องใช้นะฮะ สคริปต์หมอ เอฟ หก ไม่ได้นะครับผมต้องใช้วงล้ออย่างเดียว หมอจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับผม เมนูหมอนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเลือด ปั๊มหัวใจให้บินแล้วก็เอาออกจากรถแล้วก็ใส่รถนะครับผม ถ้าเพื่ออ่าถ้าคนตายปุ๊บเราจะลากมาปุ๊บใช่ไหมเราอุ้มมาตรงเตียง ทำขึ้นเตียงปุ๊บปั๊มปั๊มหัวใจเสร็จแล้วเราก็เพิ่มเลือดให้เขานะครับหรือว่าจะให้เขานอนเตียงก็ได้ เสร็จแล้วให้บินนะผมแค่นั้น ส่วนตำรวจนะครับผม แป๊บนึงนะฮะ ตำรวจ แต่ว่าแป๊บนึง เลขเจ็ด โอเคแล้วผมส่วนตำรวจนะฮะเรามี เอฟ หก ให้เพราะว่า เอฟ หนึ่ง มันอาจจะใช้ยากนิดนึงนะฮะ มันใช้ยากหรอกมันใช้ยากมากๆเลยเพราะว่ากว่าจะรวบเสร็จแล้วก็เราก็ต้องมากด เอฟ หนึ่ง กดแล้วก็ ให้นะ ส่วนเมนูตำรวจมีค้นตัวนะผมค้นหาบุคคล ก็ใส่รถออกจากรถให้บินแล้วก็ลากแล้วก็ปลดล็อกกุญแจมือใส่กุญแจมือนะครับ แต่ถ้าใช้ผมว่าใช้เป็น เอฟ หก ดีกว่าเพราะว่ามันจะถนัดกว่าแล้วมันจะ ลื่นกว่าเวลาที่ทำเวลาไล่ผู้ร้ายนะฮะส่วน ทีเด็ดนะผมช่างนะฮะ แป๊บหนึ่ง ลืมป่ะ ช่างมัน แป๊บนะ อ๋ออ่า ช่าง เราขอดูก่อนช่างมันเขียนปะ กัน อ่า เอ๊ะ เดี๋ยว เอาเปิดเอง โอเคครับผม อ่าแล้วเรามาเปิด โอเค แล้วก็เดี๋ยว ตั้งก่อนนะฮะ โอเคผมเป็นช่างแล้วนะ ช่างก็จะมีเมนูให้นะผมเมนูช่างมีงัดรถให้บินอื่นๆแล้วก็พาวนะครับทำความสะอาดซ่อมรถนะฮะ ซ่อมรถนี่เดี๋ยวดูว่ามันจะใช้อุปกรณ์หรือเปล่านะเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมอ่ามีอุปกรณ์อยู่หนึ่งนะ ก่อน โอเค เรามาดูกัน ผมขอเสกกันอ่าคา โอเค ดูนะครับ โอเคพอแค่นี้แหละ นี่นะครับผมช่าง มาตรงนี้แล้วก็ซ่อมรถ นี่นะฮะถ้าไม่มีอุปกรณ์ ซ่อมรถไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บอุปกรณ์กัน ดูนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ได้แบบว่าเนี้ย ก็ลง item ผิดอันวะ สงสัยลง item ผิดอันแป๊บนึง เอ่อ คืออะไรวะ ลืมเหมือนกันแป๊บนึง ยาวแป๊บนึง น่าจะยาว อ๋อ ช่างมันใช้นี้ได้นี่หว่า นี่ช่างใช้ เอฟ หก ได้นะ นี่นะฮะ ต้องใช้อุปกรณ์ เมนู เอฟ หนึ่ง น่าจะ ลง item ผิดอันนะ เราต้องไปปรับในวงล้อเอา เดี๋ยวผม จะปรับไปให้แล้วกัน ดูนะครับ อุปกรณ์ใช้ไปแล้วนะ แล้วเรามาดูกันว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์เราจะ ซ่อมได้หรือเปล่า นะ อยากขึ้นรถอยู่ไหนอะ นี่นะครับดู นี่นะครับผมไม่มีอุปกรณ์ซ่อมรถไม่ได้นะครับผม ก็นี่แหละอาชีพงานมีเพียงเท่านี้ อาชีพวงล้อก็เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นวงล้อให้ ก็ใครจะปรับแต่งอะไรก็ตามสบายได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด follow ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมครับหนึ่งร้อย follow เดี๋ยวแจกอาชีพ สี่จุดศูนย์ ฟรีๆกันเลย ก็ใครอยากอยากได้ก็มาดาวน์โหลดได้ ใน Discord เลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ลิงก์ Discord ไว้ให้ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ